ครับ สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆ ผู้ที่รักและศรัทธาในวัตถุมงคลทุกๆท่านครับ ครับวันนี้โตถาวรพระบ้านก็แวะเวียนบรรจบมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ครับเราตามหาพระบ้านนะครับในราคาชาวบ้านนะครับ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ของเราเหมือนเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มารับชมนะครับ พระเมฆสิทธิ์นะครับ ของเจ้าพระคุณหลวงพ่อทับวัดอนงค์นะครับ ผม นี่เลยครับ พระเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ เป็นการเล่นแร่แปรธาตุนะครับ ของเจ้าพระคุณ หลวงพ่อทับวัดอนงค์เลยนะครับ ผม องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์พระอุปคุตนะครับ ผม ซึ่ง พิมพ์ที่ แปลกตาออกไปนะครับ จากที่เคยเห็นกันนะครับ ผม พระพิมพ์ของเจ้าพระคุณหลวงพ่อทับวัดอนงค์นะครับ ก็มีพระปิตานะครับ ผม แล้วก็พระพิมพ์ ปางซ่อนหานะครับ ผม ซึ่ง มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ท่านเล่าขานไว้นะครับว่า ท่านก็จะมีสร้างพระพิมพ์อื่นออกมาเหมือนกันนะครับ ผม ซึ่งลูกศิษย์ลูกหานะครับ สร้างพิมพ์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ นำมา ให้เจ้าพระคุณหลวงพ่อทับวัดอนงค์ท่าน ได้ผสมโลหะให้นะครับ ผม ซึ่งก็มีพระชัยนะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับ พิมพ์พระอุปคุตนะครับ เป็นพระพิมพ์ที่เก่าโบราณเลยนะครับ ผม อายุอานามท่านก็ลึกทีเดียวนะครับ และแตะหลักเป็นร้อยปีอัพเข้าไปแล้วนะครับ ท่านก็เป็นยุคเดียวกับเจ้าพระคุณหลวงปู่สุขเลยนะครับ ผม องค์นี้นะครับเป็นพระที่ดูง่ายสุดๆกันไปเลยนะครับ วันนี้นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ของเรานะครับ ได้รับชมเป็นวิทยาทานนะครับ พระเก่าๆหายากนะครับ ซึ่งแค่จะอยากหารับชมก็แทบจะไม่เคยเห็นในวงการเลยนะครับ แต่ก็มี พระชัยนะครับ ยังพอมีให้เห็นบ้างนะครับ แต่พระพิมพ์พระอุปคุตนี้นะครับ แทบจะไม่เคยเห็นเลยนะครับ ผม นี่ครับสีสันวันนะนะครับ พุทธลักษณะก็ หน้าตาก็เป็นเหมือนพระกิ่งตั๊กแตนนะครับ นี่ครับดูหน้าตาท่านนะครับ ตาก็จะดูปูดโปนออกมานะครับ ปากก็จะเหมือนอุ้มๆนะฮะ จมูกก็เป็นแนวนี้นะครับ เหมือนพระกิ่งตั๊กแตนนะครับ หรือว่าพระอุปคุตนะครับ ผม สุดๆนะครับ ของการเล่นแร่แปรธาตุนะครับ วันนี้ก็นำ พระ เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ เก่าโบราณสุดๆเลยนะครับ พระเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ ก็หนุนดวงชะตาดีที่สุดนะครับ กลับร้ายให้กลายเป็นดีนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านเล่าขานมานะครับ หากเนื้อเมฆสิทธิ์สดใสนะครับ แวววาวนะครับ เป็นสีปีกแมงทับอย่างนี้นะครับ ก็แสดงว่าดวงชะตาของผู้ที่ครอบครองกำลัง ดีนะครับผม แต่ถ้าพระเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับดำแล้วก็ หม่นหมองนะครับ ไม่เป็นสีแบบ ประกายเงางามอย่างนี้นะครับ ก็ ให้สันนิษฐานว่ากำลังอยู่ในช่วงดวงตกนะครับ ก็ให้นำพระนะครับ แช่น้ำนะครับ แล้วทำน้ำพระพุทธมนต์นะครับ ใช้อาบใช้ดื่มกินนะครับ ก็จะกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับผม พระเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ ก็เป็นพระที่ ใช้โลหะ สิบอย่างนะครับ ผสมผสานกันเข้าไปนะครับ ซึ่งก็ มวลสารหลักก็คืออ มี แร่เจ้าเจ้าน้ำเงินนะครับ ที่เขาว่ากันนะครับว่าหายากสุดๆนะครับ หากนำแร่เจ้าน้ำเงินนะครับ ไปโดนแดดก็จะกลับกลายเป็นสีน้ำเงินเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ แล้วก็อาจจะมีพวก แร่พลวงนะครับ ซึ่งก็ น้องๆของเหล็กไหลเลยนะครับ แร่พลวงนะครับ แล้วก็ทองแดงนะครับ แล้วก็ยังมี เงินนะครับ ตะกั่วนะครับ สังกะสีนะครับ แล้วก็ดีบุกนะครับ ส่วนคนที่จะสร้างเนื้อเมฆสิทธิ์ได้นะครับ อย่างนี้นะครับผม ต้องเป็นพระที่มีอภิญญาสูงนะครับสำเร็จนะครับใน สายของ กสิณไฟนะครับ เตโชธาตุนะครับ เป็น อะไรที่ต้องใช้ กสิณนะครับ ผสมนะครับ หล่อหลอมเข้าไปนะครับ เพื่อให้ออกมาเป็นเมฆสิทธิ์ โบราณเก่าๆอย่างนี้นะครับ ซึ่ง หาพระที่ สร้างและทำได้เลียนแบบเหมือนเจ้าพระคุณหลวงพ่อทับวัดอนงค์แทบจะไม่มีเลยนะครับ เป็นอะไรที่ สุดๆนะครับสำหรับ เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับผม นี่ครับมาดูด้านล่างกันบ้างครับ นี่ครับเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นยับยับเลยนะครับ ด้านล่างนะครับผม นี่ครับ เนื้อจะยับยับย่นย่นอย่างนี้นะครับ เป็นของที่ หารับชม หาดูแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ ในวงการนะครับ นี่ครับ เนื้อยับยับย่นย่นนะฮะ ค่อยๆรับชมกันไปนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนี่ด้านหลังนะครับผม ส่วน ตรงด้านหน้านะครับ แล้วก็ตรงกลางนะฮะ โตถาวรก็จะไม่พยายาม ไปจับเลยนะครับ ก็ให้เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนี่ครับ ตรงกลางนะครับผม เป็นผิวที่ไม่ได้ปอกเลยนะครับ นี่ครับเมฆสิทธิ์แบบ ชัดๆกันไปเลยนะครับ ตรงกลางนะครับ นี่ครับตรงใบหน้าท่านนะครับ เหี่ยวยับย่นนะครับ ในอายุหลักร้อยกว่าปีนะครับผม เก่าโบราณมากๆเลยนะครับสำหรับพระองค์นี้นะครับ ก็นำพระเก่าๆโบราณนะครับ มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะครับ เป็นวิทยาทานนะครับ ผมนี่ครับ เนื้อแวววาวนะครับ เป็นบางจุดนะครับ ถ้าโตถาวรสัมผัสนะครับ โตถาวรก็จะสัมผัสแต่ด้านหลังนะครับ ตรงด้านล่างนะครับ ด้านหลังด้านล่างนะครับ บางครั้งก็เอานิ้วมือถูดูบ้างนะครับ ว่าเนื้อจะเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าตั้งแต่หน้าอกนะครับ จนถึงใบหน้าท่านนะครับ โตถาวรจะไม่แตะต้องเลยนะครับ แล้วก็ตรงก้นข้างล่างครับ โตถาวรก็จะไม่แตะต้องเลยนะครับ เพราะว่าอยากจะเก็บส่วนที่เราไม่แตะต้องเลยนะครับ ไว้ให้ลูกหลานได้ดูนะครับว่าเนื้อที่หลากหลายนะครับ ในองค์เดียวกันเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าตรงฐานด้านล่างนะครับ โตถาวรก็จะเอามือขัดถูบ้างเป็นบางครั้งนะครับ นี่ครับ โดน โดนนิ้วมือนะฮะ ตรงด้านหลังนะครับ ตรงด้านล่างนะครับผม แต่ถ้าโซนบนนะครับ แทบจะไม่อยากจะแตะเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ เป็นพระที่หนุนดวงชะตานะครับ สุดๆนะครับ สำหรับเมฆสิทธิ์ของพ่อทับวัดอนงค์นะครับ ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอบารมีอำนาจทิพย์นะครับ ของพระพิมพ์อุปคุตนะครับ จงดลบันดาลนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ของเรานะครับ จงมีแต่ความสุขและความเจริญครับ สวัสดีครับ